สวัสดีครับ หากพุทธศาสนิกชนท่านใด ได้มีโอกาสเดินทางไปยังวัดถ้ำผาเกิ้งอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เมื่อเดินทางผ่านอำเภอเวียงเก่า และบ้านโคกหนองขามไปแล้ว พอใกล้จะถึงเขตวัด จะมองเห็นองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ เด่นตระหง่านอยู่ด้านบนสุดของพระมหาวิหาร พระพุทธสำริดพร ท่ามกลางขุนเขาและไพรพฤกษ์ ซึ่งก็คือพระพุทธประธานพรหรือพระใหญ่ และพระพุทธรูปดังกล่าวนี้เอง ที่เป็นมูลเหตุนำไปสู่การสร้างพระมหาวิหาร พิพิธภัณฑ์วัดถ้ำผาเกิ้ง ที่ผู้คนมักจะเรียกว่ามหาวิหารพระพุทธสำริดพร เนื่องจากองค์พระพุทธสำริดพรนั้น ได้ประกอบพิธีเททองก่อนองค์พระพุทธประธานพร และประดิษฐานอยู่ภายในมหาวิหาร หลายท่านเคยไปที่วัดถ้ำผาเกิ้ง เคยได้กราบไหว้พระใหญ่ แต่ก็มีหลายท่านที่ไม่เคยทราบที่ไปที่มา หรือความเป็นมาของการสร้างพระใหญ่ หรือพระพุทธประธานพรองค์นี้ ซึ่งเป็นพระประธานของวัดถ้ำผาเกิ้ง และเรื่องราวต่อไปนี้ จะพาท่านไปรู้จักความเป็นมาของพระใหญ่องค์นี้กันครับ พระครูบาซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์เรื่องราวได้บอกไว้ว่า เรื่องราวที่นำมาถ่ายทอดนั้นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ได้ยินได้ฟังมานานแล้ว หากไม่นำมาเล่า เดี๋ยวจะไม่มีใครรู้ความเป็นมา หากอยากรู้จริงๆ ก็ขอนิมนต์หลวงพ่อสุบรรณท่านเล่าให้ฟัง รับรอง3 วันยังเล่าไม่จบ ท่านว่าอย่างนั้น พระครูบาได้เล่าว่า ย้อนไปสมัยที่พระสงฆ์เริ่มเข้ามาอยู่ผาเกิ้งหรือถ้ำผาเกิ้งอำเภอเวียงเก่า มีพระป่ากรรมฐานหลายๆรุ่นเข้าๆออกๆอยู่เป็นประจำ เพราะอยู่ไกลหมู่บ้านโคกหนองขามกับบ้านหนองดูประมาณ 5 กิโลเมตร และเงียบสงบ เหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนามากๆ อีกทั้งยังเป็นสถานที่เก่าแก่โบราณในอดีตการนับหลายร้อยปี คนเฒ่าคนแก่หลายรุ่น ให้ความเคารพนับถือ และในเทือกเขาภูเวียงแห่งนี้ ก็มีสถานที่เก่าแก่โบราณแบบนี้ไม่กี่แห่ง เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดให้ฟังว่า ในเทือกเขาภูเวียงแห่งนี้ มีที่สำคัญสำคัญแบบนี้อยู่ 4-5 แห่งเท่านั้นภายใน3ตำบล คือตำบลในเมือง ตำบลเวียงเก่า และตำบลเขาน้อย สถานที่เก่าแก่ที่มีชื่อเสียงหน่อยก็จะมีถ้ำกวางกับถ้ำผาเกิ้ง ที่เคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่จำความได้ว่า มีประวัติมายาวนาน และมีตำนานเรื่องเล่ามากมาย เช่นวัดถ้ำกวางหรือวัดทรงศิลา ในประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ เช่นหลวงตามหาบัวก็มีให้อ่าน และก็วัดถ้ำผาเกิ้ง เพราะที่สำคัญสำคัญทั้ง4แห่งนี้ มีประวัติความเป็นมายาวนาน และมีเรื่องเล่ากล่าวขานมากมาย สมัยเป็นเด็กจำได้ว่า น่าจะอายุ 11-12 ปี คือปีพ.ศ. 2531 ถึงพ.ศ. 2533 ก็เริ่มได้ยินว่ามีพระธุดงค์เข้ามาอยู่ถ้ำผาเกิ้ง 5-6 รูป มีจำนวนไม่ชัดเจน บางทีก็มาก บางทีก็น้อย มีปู่กับย่าและลุงป้าน้าอาญาติของครูบา เป็นคนไปอุปถากดูแลอยู่เป็นประจำทุกวัน เพราะสมัยนั้นยังไม่เจริญ ถนนทางไปวัดเส้นหนองกุง รถอีแตนหรือรถยนต์ยังผ่านไปได้ยาก เพราะทรายมันเยอะ รถมันจะติดทรายไปไม่ได้ หน้าฝนก็น้ำท่วม ทางเป็นที่โคลนต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างเดียว เหตุที่ปู่ย่าลุงป้าไปดูแลอุปถากก็เพราะมีที่นาและไร่อยู่แถวนั้น ซึ่งนาดงสมัยก่อนนั้นเป็นป่าดง ตักน้ำหาบน้ำกินน้ำใช้เข้าไปไว้ให้ตามกุฏิครูบาอาจารย์ พระอาจารย์องค์หนึ่งคือปฐมเหตุแห่งความเป็นมาของการสร้างพระใหญ่ คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านสามหนอง อันได้แก่บ้านหนองขาม บ้านหนองดู บ้านโคกหนองขาม ส่วนหนึ่งชอบเล่นการพนัน ชอบเล่นหวยเป็นชีวิตจิตใจ บางคนก็เสาะแสวงหาครูอาจารย์ที่มีคาถาอาคมแก่กล้า เพื่อมาทำพิธีขอเลข หาทรัพย์ในดินของเก่าโบราณขาย เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จึงได้ไปนิมนต์พระอาจารย์องค์หนึ่งที่อำเภอหนองบัวแดง เพราะพระอาจารย์องค์นี้ท่านมีวิชาอาคมแก่กล้า เรียกผีเรียกภูมิเจ้าที่มาเข้าทรง แล้วบังคับด้วยคาถาอาคมหรือให้สินบนเทวดาหรือผีให้เขาบอกเลข บอกที่ซ่อนสมบัติทรัพย์สินที่คนโบราณเขาซ่อนไว้ตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ตามเหตุและปัจจัย ส่วนมากก็ได้ผล เพราะความเชื่อและความโลภของคน เพราะเชื่อว่าจะถูกหวย เชื่อว่าจะได้สมบัติที่เขาซ่อนไว้ เพื่อเอาไปขายเอาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ลืมคิดไปว่า คนที่เขาทำไว้สร้างไว้ในสมัยโบราณนั้น เขาก็รักเขาก็หวงสมบัติของเขาเหมือนกัน ไม่อยากให้ใครได้มันไปครอบครอง เมื่อเขาตายจากไป จึงไปเกิดเป็นผีเฝ้าทรัพย์ มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นก่อนหวยออก1 วัน พระอาจารย์องค์ดังกล่าวพร้อมกับญาติโยมนับร้อยที่มาคอยเอาหวยในคืนนั้น ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนมากมาย ต่างคนต่างมา มาหาท่านพระอาจารย์องค์นั้น และขอให้ท่านทำพิธีขอหวย หากถูกหวยติดต่อกัน6 งวด จะพากันมาสร้างพระใหญ่ที่พระลานหิน ก็คือบริเวณที่สร้างพระใหญ่ในปัจจุบัน และจะสร้างช้างสามเศียรถวายที่ภูกุ้มข้าว พวกโยมทั้งหลายก็ตกลงกันกับพระอาจารย์องค์นั้นเป็นอย่างดี รับปากรับคำว่า หากถูกจริงๆ6 งวดติดต่อกัน จะมาสร้างให้เลย คืนนั้นพระอาจารย์องค์ดังกล่าวท่านได้ทำพิธีที่พระลานหินหน้าถ้ำผาเกิ้งนั้นเลย เชิญเทวดาเทพภูมิมาเข้าทรงโยม มีโยมคนหนึ่งเป็นคนเข้าทรง พระอาจารย์องค์นั้นได้ร่ายคาถาขึ้นสักพัก คนทรงก็ตัวสั่นงันงก จากเสียงผู้หญิงก็เปลี่ยนเป็นเสียงใครก็ไม่รู้ จับใจความได้ว่า พวกมึงมารบกวนกูด้วยเหตุใด เชิญกูมานี่มีเรื่องอะไร ถึงมารบกวนกู พระอาจารย์องค์ดังกล่าวก็บอกความประสงค์และความต้องการให้ภูมิเจ้าที่ฟังตามที่ได้เล่ามาข้างต้นนั้นทุกประการ ภูมิเจ้าที่ในร่างทรงก็ได้พูดขึ้นว่า พวกเองพูดจริงนะ และพากันรักษาสัจจะได้ กูจะให้ แต่พวกมึงต้องมาทำตามที่บนบานกับกูไว้นะ หากไม่มาทำตามที่ได้พูดไว้ กูจะเอาพวกมึงให้ตายกันไปเลย แล้วภูมิเจ้าที่เขาก็ได้ให้เลขตามที่ขอ แล้วถูกทั้ง3 ตัว 2 ตัวรวม6 งวดติดต่อกัน แต่พอถึงวันที่นัดหมายเพื่อปรึกษาเรื่องการสร้างพระใหญ่ตามที่ได้ตกลงกันไว้ พระอาจารย์องค์นั้นและโยมทุกคนที่คุยกันไว้ในครั้งนั้น ได้มาปรึกษาหารือกันว่า จะสร้างพระใหญ่ให้เขาก็ไม่มีใครมาเลย บางคนก็บอกว่าไม่ถูก บางคนก็บอกว่าถูกแต่ได้น้อย บางคนก็ว่าเงินที่ถูกใช้ไปหมดแล้ว จึงขอให้ท่านอาจารย์ทำพิธีขอใหม่อีกครั้งเป็นการแก้มือ พระอาจารย์องค์นั้นก็แย้งว่า จะดีหรือ เขาก็ให้มาแล้วตั้ง6 งวด และถูกทั้ง6 งวด ยังจะมาทำพิธีขอเขาอีก เรามาทำตามที่เราบนเขาไว้ให้เขาก่อนไม่ดีกว่าหรือ แต่ด้วยความโลภของคนไม่มีที่สิ้นสุด พระอาจารย์องค์นั้นก็เลยยอมทำตามที่เขาขอให้ทำพิธีอีกครั้ง พระอาจารย์องค์ดังกล่าวได้นัดแนะกับโยมเพื่อทำพิธีอีกครั้ง และเมื่อวันทำพิธีมาถึง คืนนั้น คนที่มาร่วมพิธีน่าจะ 30-40 คนได้ มารอดูและรอเอาเลข พระอาจารย์ท่านก็สวดคาถาไปได้สักพักใหญ่ๆ คนเข้าทรงก็ตัวสั่นงันงกเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้แปลกกว่าทุกครั้งที่ทำพิธี พอภูมิเจ้าที่เข้าทรง ภูมิเจ้าที่ในร่างทรงได้พูดขึ้นว่า กูรอพวกมึงมานานแล้ว ไหนว่าจะมาสร้างพระใหญ่ให้กู ตามที่ขอกูไว้ กูรอมานานแล้ว ไม่เห็นมาสร้างสักที ทีนี้ก็จะมาขอกูอีก กูไม่ให้ ไอ้พวกไม่มีสัจจะ ไอ้พระไม่มีศีล กูจะฆ่าเดี๋ยวนี้แหละ ว่าแล้วคนทรงก็กระโดดเข้าบีบคอพระอาจารย์องค์ดังกล่าวจนหน้าดำหน้าแดงไปพักใหญ่ โยมที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นต่างก็ตกใจกันอยู่พักใหญ่ พอตั้งสติได้ก็เข้าไปจับคนทรงที่กำลังบีบคอพระอาจารย์ท่านนั้นอยู่ ให้แยกออกจากกัน และพาท่านหนีออกจากถ้ำผาเกิ้งในคืนนั้นเลย วันรุ่งขึ้นท่านจึงให้โยมมาเก็บเอาของ และได้ประกาศว่าจะไม่มาถ้ำผาเกิ้งอีกเป็นเด็ดขาด ซึ่งต่อมาท่านก็ได้มาถ้ำผาเกิ้งอีกครั้งตอนวันงานฉลองพระใหญ่ และท่านก็ได้ละสังขารด้วยโรคมะเร็งในกาลต่อมา ต่อมาปีพ.ศ. 2548 หลังจากกลับมาจากธุดงค์ทุ่งน้อยทุ่งใหญ่แล้ว เดือนมีนาคม หลวงพ่อสุวรรณสิริธโร ท่านก็ได้เริ่มสร้างศาลาไม้ใหญ่ และในช่วงที่กำลังสร้างศาลาไม้ใหญ่อยู่นั้น ท่านหลวงพ่อสุวรรณก็ได้พูดเปรยๆอยู่เป็นประจำว่า เทวดาเขาลงมาทวงถามจะเอาเรื่องกับท่าน ก็คือเรื่องที่พระอาจารย์องค์นั้นได้บนบานเขาไว้ แล้วไม่ทำตาม เขาขอให้หลวงพ่อสุบรรณสร้างให้เขาตามที่พระอาจารย์องค์นั้นได้บนเขาไว้ ท่านเล่าอยู่หลายครั้ง และมีครั้งหนึ่ง หลวงพ่อสุวรรณสิริธโรท่านเล่าว่า เขาจะให้เราสร้างพระใหญ่กับช้างสามเศียรให้เขา แต่ท่านได้บอกเขาว่า บุญท่านไม่ถึงการสร้างพระใหญ่ หากได้สร้างขึ้นจริง ท่านอาจจะละสังขารก่อนเวลาอันควร แต่ถ้าหากสร้างพระธาตุแทนการสร้างพระใหญ่ ท่านก็พอจะทำให้เขาได้อยู่ ในขณะนั้นถ้าใครจำได้ ปีนั้นพากันเก็บขันดอกไม้นิมนต์ต่ออายุสังขารท่านกันยกใหญ่ และเทวดาเขาก็มาหาท่านหลายครั้ง เขาลงมาที่พระลานหินที่จะสร้างพระประธานใหญ่ หน้าตัก 19 เมตร สว่างไสวไปหมด คนยุคนั้นเห็นกันหมด เช่นตาเทียม ตาหนู ตาพิมพ์ ตาสิทธิ์เป็นต้น และครั้งล่าสุดท่านเล่าว่า เทวดาลงมาหาท่านและมาบอกท่านว่าให้รีบสร้าง เดี๋ยวเขาจะช่วยเอง เรื่องเงินทองเดี๋ยวเขาจะหามาเอง แต่ขอให้ทำให้เขาจริงๆ หลวงพ่อสุบรรณท่านก็ว่า จะทำได้ยังไง มีปัจจัยแค่ 40,000 หมดทั้งวัดนะ เทวดาก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเขาจะจัดการเองเรื่องปัจจัย เดี๋ยวเขาจะบอกให้ญาติในเมืองมนุษย์และภูมิต่างๆมาช่วยสร้าง ท่านก็เลยตกลงสร้างให้เขาในปีพ.ศ. 2553 เริ่มลงหลักปักฐานเสา แล้วก็เป็นไปตามที่เทวดาเขาบอกจริงๆ ว่าเขาจะมาหาเงินช่วย เพราะในแต่ละวันคนมาทำบุญเยอะมากๆ วันธรรมดาอย่างน้อยก็ 50-60 คน วันเสาร์วันอาทิตย์จะมี100 คนขึ้นไป ของอยู่ของกินเต็มไปหมด กินกันไม่หวาดไม่ไหว ตั้งแต่เริ่มสร้างมีปัจจัย 40,000 บาท พอสร้างเสร็จ นับดูบิลที่มีอยู่ตามจริง100 กว่าล้านที่จ่ายไป และชาวบ้านสามหนองก็คือบ้านหนองขาม บ้านหนองดู บ้านโคกหนองขาม ตลอด 5 ปีที่มาช่วยกันสร้าง ไม่เอาเงินค่าจ้างเลยสักบาท ต่างคนต่างมาช่วยกันทำเพราะอยากได้บุญ พระมหาวิหารพระพุทธสัมฤทธิพรนั้น หลังจากหลวงพ่อสุบรรณสิริธโรได้ปรึกษาหารือกับลูกศิษย์ลูกหา ตลอดทั้งญาติโยมแล้ว ในปีพ.ศ. 2552 เมื่อสำนักสงฆ์ถ้ำผาเกิ้งได้รับการปรับตั้งเป็นพุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้งแล้ว หลวงพ่อสุบรรณสิริธโร จึงได้ดำริโครงการสร้างพระพุทธรูปปางประทานพร หน้าตัก 19 เมตร เมื่อหลวงพ่อสุบรรณสิริธโรได้ประชุมขอความเห็นของพระภิกษุสามเณรในวัด คณะกรรมการวัด คณะลูกศิษย์ผู้ศรัทธา ตลอดจนตัวแทนชาวบ้าน จึงมีมติเห็นควรดำเนินการก่อสร้าง โดยมีพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 โดยออกแบบมหาวิหารให้ด้านบนสุดประดิษฐานพระใหญ่หรือพระพุทธประธานพร และให้มีฐานใต้องค์พระจัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ 3 ชั้น โดยในแต่ละชั้นนั้นประกอบไปด้วย ชั้นที่ 3 ก็คือชั้นที่เห็นอยู่นี้ เป็นชั้นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและมีพระแก้วมรกตซึ่งแกะจากหยกเขียวจากประเทศอินเดีย ที่มองเห็นเป็นมณฑปอยู่ทางด้านซ้ายมือขององค์พระนั้น คือที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นชั้นที่ 2 ครับ เป็นชั้นที่ประดิษฐานพระพุทธสำริดพร ซึ่งหล่อด้วยทองคำและทองสำริดและรูปเหมือนที่หล่อด้วยทองสำริดของพ่อแม่ครูอาจารย์ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจำนวน 22 องค์ พระพุทธสำริดพรนั้นได้ประกอบพิธีเททองเมื่อวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2554 ส่วนที่เห็นเป็นรูปหล่อองค์พระสงฆ์ที่ถัดออกไปทางด้านหลังนั้น เป็นรูปเหมือนที่หล่อด้วยทองสำริดของพ่อแม่ครูอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งมีจำนวน 22 รูปครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นมหาวิหารชั้นที่ 1 ครับ เป็นชั้นที่ประดิษฐานพระมหาเศรษฐีนวโกฏ ซึ่งแกะจากหยกเขียวจากประเทศอินเดีย และในชั้นนี้ยังใช้เป็นสถานที่จัดสำหรับประกอบศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนาอีกด้วย การสร้างมหาวิหารและพระใหญ่ในครั้งนี้ หลวงพ่อสุบรรณสิริธโร ได้กำหนดให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 5 ปี โดยได้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างมากกว่า 119 ล้านบาท ซึ่งได้รับศรัทธาจากญาติโยม ทั้งแรงกายแรงใจและปัจจัยต่างๆ ทั้งทางใกล้และทางไกลจากทั่วสารทิศต่างๆ เมื่อการก่อสร้างได้แล้วเสร็จสมบูรณ์ ทางวัดถ้ำผาเกิ้ง จึงได้มีกำหนดการจัดพิธีฉลองมหาวิหารพระพุทธสำริดพร ในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2558 โดยกำหนดให้มีการฉลองมหาวิหารพระพุทธสำริดพร เป็นเวลา 3 วัน 3 คืน ในการก่อสร้างมหาวิหารพระพุทธสำริดพรพร้อมทั้งพระใหญ่หรือพระพุทธประธานพรในครั้งนี้ หลวงพ่อสุบรรณสิริธโรได้เคยปรารภเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า การก่อสร้างมหาวิหารพร้อมทั้งพระใหญ่ในครั้งนี้ นอกจากผู้ศรัทธาที่มีฐานะการเงินดีจะได้บำเพ็ญบุญกุศลตามศรัทธาแล้ว จึงอยากให้ผู้คนชาวบ้านหรือผู้ที่มีฐานะยากจน ตลอดจนชาวบ้านโดยทั่วไป ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลสั่งสมบารมี ตามสมควรแก่ฐานะของตนเองด้วย ค่อยๆสร้างไป 4-5 ปีก็คงแล้วเสร็จละสำหรับพระใหญ่หรือพระพุทธประธานพรที่ประดิษฐานอยู่ที่ด้านบนสุดของมหาวิหารนั้น ถือว่าเป็นองค์พระประธานของวัดถ้ำผาเกิ้ง ซึ่งได้มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นพระโลหิตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ภายในพระอุระหรือทรวงอกด้านซ้าย พุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้งเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่ผู้คนทั้งใกล้และไกลได้แวะเวียนเข้าไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญกุศล สั่งสมบุญบารมี ตลอดจนการไปเที่ยวชมอยู่เนืองๆ สถานที่ก็สงบร่มรื่น ท่ามกลางขุนเขาและแนวไพร ไปแล้วนอกจากจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อสุวรรณสิริธโรแล้ว ยังจะได้บุญกุศล จิตใจก็พลอยชุ่มเย็นไปด้วยครับ ขอให้ท่านพุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพดี ปลอดโรคปลอดภัย มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ